สวัสดีผู้ชมทุกคนนะคะ ทุกท่านนะคะ พบกับช่องแม่ใหญ่แอ้กบ้านสวนนะคะ วันนี้มา ปลูกหอมบัวเลยนะคะ เพราะว่าตั้งใจว่าจะขยายพันธุ์หอมบัวเลยออกไปเรื่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แดดจัดก็จริง ก็จะพยายามปลูกหอมบัวเลยเอาไว้ก่อนที่ฝนจะมานะถ้าปลูกแบบนี้แล้วหอมบัวเลยจะแข็งแรงในช่วงหน้าฝน ก็รีบปลูกไว้เอาเวลาว่างๆปลูกไปเรื่อยๆ ว่างตอนไหนก็ปลูกตอนนั้น วันนี้มีกระถางยาวกับดินที่ เหลือๆวันเก่าๆก็มานั่งปลูก การปลูกหอมเลยนี่ ไม่ได้ใช้เวลาเยอะนะ ปลูกวันละนิดละหน่อย ก็จะได้หอมกินไม่ต้องไปซื้อเขาแล้วแค่นี้ แม่ใหญ่บ้านสวนก็ พยายามปลูกทิ้งไว้ จะได้มีกินง่ายๆ อันนี้มันเหลือก็จะเอาไป ปลูกใส่ กระถางต่อไปนะ นี่ ดินก็ใช้ดินตามท้องร่อง เพราะว่าดินอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วผสมกับดินเก่าๆนะ เอามาเทตากแดดเอาไว้ว่างๆเราก็ ปลูกวันละนิดละหน่อยวันละกระถางสองกระถางไปนะคะ ช่วงนี้ก็ปลูกทิ้งไว้ เดี๋ยวจะลองวางๆจะเหลือเท่าไหร่ ไม่พอก็จะแบ่งออกจากกระถางนี้ เพราะว่ากระถางนี้ กอใหญ่แน่นมาก เดี๋ยวก็จะดึงออก ปลูกไปเรื่อยๆนะ ถ้าเหลือก็ จะหากระถางมาเพิ่ม เพราะว่า หน้าฝนปลูกลงพื้นดินไม่ได้ เพราะว่าที่พื้นดินในสวนมันต่ำ ก็จะรีบเอา ปลูกขยายใส่กระถางไว้ ถ้าขยายใส่กระถางไว้เราสามารถที่จะ ย้ายไปวางตรงไหนได้ ที่ปลูกวันนี้ก็จะปลูกวางไว้ ตรงแดดดำไรแถวแถวหลังบ้านไว้ก่อนนะคะ แถวหลังบ้านไว้ก่อน พอฝนเริ่มมาเยอะๆโน่นอีกเดือนสองเดือนข้างหน้านั่นแหละ ก็จะย้ายไปเป็นไม้ประดับหน้าบ้านนะคะ เปลี่ยนจากปลูกอย่างอื่น ประดับบ้านก็จะหันมาปลูกหอมบัวประดับบ้าน นะ มีหอมบัวไว้กินด้วยมีประโยชน์หลายอย่างนะ อันไหนสวยก็เอาไปประดับ หน้าบ้านหมุนเวียนกันไป อันไหนไม่สวยก็เอามาปรับปรุง หรือฟื้นใหม่ กระถางใหญ่ก็จะใส่3ต้น กระถางเล็กก็2ต้นแล้วแต่ เพราะว่าถ้าปลูกแล้วถ้าติดแบบนี้แล้ว โอกาสที่จะขยายกอแน่นกอก็ พอสมควร ปลูกเสร็จแล้วก็น้ำรดเลยนะคะ นี่ ถามว่าผสมปุ๋ยไหม ไม่ได้ผสมอะไรนะคะ เพราะว่าดินในท้องร่องเนี่ย มันเป็นดินใบไม้ผุนะคะ รดน้ำให้ชุ่มๆแล้วก็ เอาเข้าร่มเลยแต่ถ้าหน้าฝนนะพยายามตากแดดให้จัดที่สุดนะคะให้มากที่สุดเพราะว่าหอมบัวชอบแสงแดดเห็นไหมนี่หน้าแล้งนะคะ หน้าแล้งตรงนี้มีทั้งหอมบัวเลยหอมบัวกินดอก แล้วก็หอมบัวอะไรไม่รู้ใบใหญ่ๆแต่เนื่องจากว่ามันร้อนมากรากแน่นก็เลยไม่ค่อยโตเท่าไหร่ตรงเนี้ย แต่ก็ได้กินตลอดนะสามารถที่จะเก็บใส่ ต้มผักแกงทอดได้สบายสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณมากนะคะรอติดตาม